โอเคมาเดี๋ยวแพรจะสัมภาษณ์ลูกค้าแล้ว <coughs>
ไม่ค่อยมีเสียง
เอ่อวอร์มเสียงกันค่ะ เอายังคะน้องข้าว ปะ เออไปไหนคะ อ๋อได้ค่ะ
พี่แพร
มาไหนคะ
<laughs>
อ่ะเราอยู่ฝั่งนี้ มองเห็นไหมนะ เอาอย่างคะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายนะคะเราอยู่กันกับเราอยู่กับคุณอังนะคะวันนี้วันนี้แพรก็มาส่งรถให้คุณอังนะคะก็อยากสัมภาษณ์คุณอังนิดนึงนะคะว่า เป็นยังไงบ้างคะแพรมาส่งรถถูกใจไหมคะ
เออถูกใจค่ะสวยมากเลยค่ะ
ตาสวยมากเลยนะอันนี้ไม่ได้แอบหยิกลูกค้านะคะลูกค้าพูดจากใจจริงๆนะคะอ่ะขอถามนิดนึงหลายๆคนอาจจะแบบ เออกำลังลังเลอยู่เนาะว่าเออทำไมถึงเลือก Celerio ลูกค้าแนะนำไหมคะถ้าแบบทำไมถึงตัวลูกค้าคุณอังทำไมถึงเลือกเป็น Celerio คะ
เพราะว่าน่าจะขับง่ายนะคะแบบว่าขับในกรุงเทพน่าจะง่ายค่ะเป็นรถเล็กๆแล้วก็หาที่จอดง่ายด้วย
อืมก็คือเป็นรถเล็กขับง่ายนั่นเองเพราะว่าปกติลูกค้าก็ขับไปทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปกติแฟนไปส่ง
เอาแฟนไปส่งอันนี้ก็คือมีตัวเองแล้วคือไม่ง้อแฟนแล้วนั่นเองนะคะสะบัดบ๊อบไปเลยเนาะไม่ง้ออะไรอย่างนี้นะคะ เคยก่อนแบบตัดสินใจซื้ออะแบบได้ปรึกษาใครไหมแบบครอบครัวว่าเราจะซื้อมีใครแบบว่าเบรกแบบว่าเออทำไมเอารุ่นนี้หรือว่าแบบทำไมถึงแบบตัดสินใจเพราะเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราเคยคุยกันก่อนประมาณเดือนธันวา ใช่ไหมคะแล้วทำไมลูกค้าแบบยังไม่เปลี่ยนใจยังแบบเออเอารุ่นพร้อมแล้วก็คือ เลือกรุ่นนี้เลยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเงิน
เงิน
<laughs> เงินดาว
หนึ่งคือ
<laughs> เงินดาวถูกมาก
เงินด้วยแล้วก็ราคาด้วยอันเราบอกไม่
ใช่ค่ะ
รวยๆอย่างเราก็เออได้นะเราเน้นถึงความคุ้มค่านะคะสวยๆอย่างเราก็เน้นความคุ้มค่าของการใช้งานนะลูกค้าเพราะว่าลูกค้าก็บอกว่าเน้นขับไปทำงานแล้วก็การคล่องตัวลูกค้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยรถเล็กๆน่ารักเหมาะกับเราเนาะน่าจะเหมาะใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ทั้งราคาด้วยใช่ไหมคะเออลูกค้าเลือกใช่ไหมได้ปรึกษาบ้างไหมแบบหาข้อมูลมาไหมแบบว่า
หาข้อมูลค่ะหาข้อมูลแต่ว่ามันก็มีรถเล็กๆใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยแต่
อ่ะฮะ
แต่คิดว่ารุ่นนี้น่ารักสุด
รุ่นนี้น่ารักสุดนะคะเออแล้วก็ไปประหยัดน้ำมันด้วยรุ่นนี้พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเซเลเนี่ยชื่อเรื่องเปลี่ยนน้ำมันด้วยใช่ไหมคะอ่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะที่พระเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ที่จะออกรถก็จะลังเลว่าเรื่องจัดไฟแนนซ์เตรียมตัวยังไงคะในการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมแล้วก็รอผลนานไหม
เตรียมตัวไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรมากนะคะ
อ่ะไม่เตรียมตัวไม่ต้องเตรียมตัวเลยนะคะ
เพราะว่า
เอาเลยค่ะ
ส่งเอกสารเดี๋ยวไฟแนนซ์ก็มาหาที่บ้านค่ะแล้วก็
อ่ะอ่าอยู่เฉยๆมาเลย
รู้ผลแป๊บเดียว
แป๊บเดียวรู้ผลเลยนะแล้วคือบอกเลยคุณอังก็คือบอกเลยว่าเคสไฟไหม้มากนะคะแพรวแทบจะล้างรถให้ลูกค้าเลยโอ้ไม่ใช่แทบล้างรถให้ลูกค้าเลยแบบทุกแผนกต้องหยุดนะคะเพราะแพรวจะส่งรถให้ลูกค้าวันนี้ไฟแนนซ์ผ่านเมื่อวานจ้าวันนี้เป็นไงคะ
รับรถแล้ว
รับรถเลยนะคะเป็นไงคะด่วนยิ่งกว่านะคะเพราะว่าเราเข้าใจเอออยากให้ลูกค้ารับรถเร็วๆเนาะเพราะว่าอยากได้รถ
ใช่อยากได้มาก
มากๆแล้วอยากได้มากแล้วเข้าใจบอกเลยไอ้ที่แบบอยากรถด่วนๆอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าซื้อกับแพรวได้เลยนะคะแพรวจัดให้ด่วนมากใช่ไหมคะคุณอังคนนั้น คุณอัง present ให้แพรหน่อยค่ะว่าเซลล์เป็นไงบ้างคะรีวิวเซลล์ค่ะรีวิวเซลล์ค่ะ
แล้วเซลล์ เซลล์น่ารักค่ะน่ารักมากแล้วก็ตอบเร็วมากตอบไลน์เร็วมากไม่ต้องรอเลย
ก็ว่างก็คือเปิดรอเลยไงเปิดรอคุณอังคนเดียวเลย <laughs> ก็คือเออประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามทำไมแบบว่า ถ้าถ้าแบบว่าแพรเชื่อว่าหลายๆคนนะเนาะเขาแบบว่าทำไมไม่เป็นรถคันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นรถคันแรกของลูกค้าเนาะ คือถ้าคนเรามองหารถคันแรกเนี่ยคุณอังคิดว่า ทำไมถึงตัดสินใจเอารถรุ่นนี้ก่อน
โดยส่วนตัวนะคะคือแบบอยากได้รถแบบใช้จริงๆอ่ะใช้จริงๆแบบว่ารถคันแรกอะเนาะเราก็ต้องขับไปไหนมาไหนแบบเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากได้รถที่มันทนหน่อยแล้วก็ใช้ง่ายเพราะเป็นผู้หญิงด้วย
อืมอืมอืม อ๋อชอบบางคนคิดว่ารถคันแรกต้องแบบ
สวยไม่ต้อง
เออมันต้องว้าวสิมันต้องสวยแต่นี้แล้วคุณอังก็คือเป็นคนที่แบบว่ามองถึงการใช้งานจริงๆมองถึงความคุ้มค่าจริงๆเนาะใครที่กำลังมองหารถคันแรกเนาะก็ลองก็ลองใช้แบบเหตุผลที่ตัวนี้เข้ามาประกอบกับตัดสินใจนะคะว่า เราจำเป็นการใช้งานขนาดไหนเนาะแล้วเศรษฐกิจเนี่ยน้ำมันมันก็
แพงมาก
แพงมากนะคะบอกเลยแต่คันนี้บอกเลยว่าไม่หวั่นนะคะก็คือประหยัดน้ำมันมากจริงๆแล้วก็ขับง่ายด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะตรวจเช็ครถกันอีกทีอ๋ออีกหนึ่งสิ่งเงื่อนไขนะคะสีรถตรงตามที่เราคุยกันไว้ไหมคะ
ตรงค่ะ
ตรงตามนะคะเพราะว่าบางที่อะเขาจะแบบว่า ลูกค้าก็เออไม่ตรงตามเงื่อนไขเราคุยกันไว้สีรถจะผิดเพี้ยนไฟแนนซ์ผ่านแล้วแบบเซลล์บิดอะไรเงี้ย
อืม
เป็นยังไงบ้างคะคืออันนี้คือ
ก็ตรงตามที่ที่อยากได้อะค่ะ
ตรงตามที่คุยกันไว้แน่นอนนะคะ
ใช่
ใครที่แบบว่ากำลังหาเซลล์นะคะก็ก็เออแพรก็ฝากไว้นะคะแพรก็เป็นเซลล์ที่บริการด้วยใจจริงๆนะคะ <laughs> ใช่ไหมคุณอาค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณอารีวิวเลยค่ะต้องซื้อกับแพรค่ะ
ต้องซื้อกับกับพี่แพรวนะคะหรือว่าน้องแพรว
ต้องเอาเป็นเป็นน้องก็ได้ค่ะเป็นพี่ก็ได้แล้วแต่
เป็นน้องแพรวโอเคค่ะต้องซื้อกับน้องแพรวนะคะเพราะว่าบริการดีมากน่ารักมาก
หน้าค่ะ เอ
ตอบไลน์ไวมากค่ะ
ออวยกัน นี่เสมือนอยู่ข้างบ้านลูกค้าเลยนะตรงๆ <laughs> แล้วก็ส่งฟรีนะคะถึงที่บ้านนี้มาสมุทรปราการนะบอกเลย นี่โชว์รูมอยู่กรุงเทพนะแต่บางคนบอกว่าเออไกลแล้วมีค่าแพชาร์จลูกค้าไหมคะค่าส่งบริการ
ไม่ค่ะฟรี
ฟรีไม่ไม่ฟรีนะเดี๋ยวเราตัดนี้ไปเดี๋ยวเก็บเงินเลยอ๋อชอกนะโอเคสำหรับวันนี้ไม่กวนลูกค้าแล้วนะคะใครที่กำลังมองหารถเนาะใช้งานจริงๆนะรถเล็กก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวไม่กวนคุณอังแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเรามาคุย
มันผิด ทำเกินหกเจ็ดหกเจ็ดหก